กัน
เดี๋ยวก่อน ไม่ทราบว่า ท่านทั้งหมดที่มาในนามใดกัน
เขาเจ้าเอง ในนามว่าคุณโจรกฤษณะ
กฤษณะ
ถ้าเป็นใครกัน
ข้าพเจ้าเอง
เจอตัวแล้ว
ให้นามว่าศรีสุชาติพร้อมด้วยท่านพี่ศรีสุเทพที่มาในวันนี้ได้รับคำสั่งจากเสด็จพ่อศรีรัตนาให้มาตัดหัวของขุนโจรกฤษณะ
ถ้าเก่งก็เข้ามาเลยวะ
ไอ้นี่มากันเยอะ
ข้ามา
ไปไหนวะน่ะ
กูราชบุตรศรีสุชาติขอประกาศ สงคราม จะปราบพวกโจรใจซ้ำกูจะปราบปรามให้สิ้นมองดูพวกโจร เดี๋ยวนี้ดูแล้วไม่มี ศาสนาเที่ยวทำร้ายคน ปนค่าดูแล้ว บ้าบ้าบินบิน
หุบปากมึงเลยนะ
ไอ้ขุนโจรกฤษณะ มึงไม่เลือกวันพระวันโกน แม่พวกมึงใจบาปช่างหยาบโลนไอ้พวกโจรกังชิน
ทำไม
ปากดีนะมึงอะ
ไม่ดู คนอื่นเขาบ้างเขาช่วยกันสร้างบ้านเมืองเขาปรับปรุงให้รุ่งให้เรืองเพราะเขาหวังประเทืองคองถิ่นแต่พวกมึงขุนโจรกฤษณะ
ทำไมวะ
มาเป็นขยะแผ่นดิน ไอ้กฤษณะ
นี่ครับราชบุตรทั้งสองรับอาสานะครับที่จะมาปราบโจร ลักษณะและจะสู้โจรไม่ได้ครับนี่
เฮ้ยกูเป็นโจรชั้นอาจารย์คิดปล้นบ้านปล้นเมือง
กูนึกว่าพวกขอทาน
นี่ครับ กองเชียร์
ต้องการความรุ่งเรืองจึงคิดปล้นเมืองปล้นถิ่น
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กฤษณะ
อะไรวะ
กูรู้แล้ว ที่มึงมาปล้นเมืองกูเนี่ย มึงจะเอาตังค์ไปทำดั้งใช่ไหมเฉียง ฮะดั้งไม่มีแต่เสือกใส่แว่น ทีหลังมึงก็เอาเชือกมัดข้างหลังเลย
แล้วเออกูอยากจะมาปล้นมึงเนี่ยจะเอาตังค์ไปทำไปทำจมูก
เออ
อะไร
แต่ตังค์ที่เหลือเนี่ยจะมาฉีดแก้มให้มึงไอเอส
ไม่ต้องฉีด กูมีแล้วมีแก้มแล้วมึงมีพวกมาด้วยเนี่ย
มีพวกมา
โอ้ยกรีดตลอดเลย
วันนี้วันเกิดเจ้ใหญ่เขา ยังไง ไม่อยากตายถอยทัพกลับไป
เพื่อที่จะปล้นร้านทอง
ใช่
เฮ้ยกูหวังปล้นทองพระคลัง ถ้าปล้นได้แล้วมันดังโจรจึงได้ฟังทวิน จึงอยากจะปล้นบัลลังก์ เอาไว้นั่ง นอนกิน
ตัวได้กิษณะเฮ้ยไอตัวเล็กฆ่ามัน
เฮ้ย
อะไรมันวะเฮ้ยฆ่ามัน
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
โอ้โห ไอ้นี่ตัวมังเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเองไอเนี่ย
แต่พี่จัดการเลย
เฮ้ยตัวเราใหญ่กว่าเยอะ
เนี่ยครับตั้งแต่บวชอยู่วัดมาไม่ได้ไปไหนเลยครับเนี่ย
เฮ้ย มึงเอาควายอบน้ำผึ้งให้ลูกน้องกินหรือเปล่า
หันแล้วก็นอนโอ้โห อ้าวเฮ้
เฮ้ยไม่ล้มด้วยอะ
กูสู้ไม่ได้อะไรเงี้ย
เนี่ยครับชมบทบาทจากดาวร้ายน้องแพรมครับ เฮ้ย ปั๊บนี่เป็นไงพี่น้อง อ้าวเฮ้